เมื่อจับกุมเด็กอายุต่ำกว่า 12 ปี ต้องทำอย่างไร สวัสดีค่ะ วันนี้สำนักงานกิจการยุติธรรม โดยดิฉัน ดร.ขัตติยา รัตนดิลก ผู้อำนวยการสถาบันวิจัยและพัฒนากระบวนการยุติธรรม จะมาอัปเดตกฎหมายใหม่ ซึ่งเป็นกฎหมายที่มีความสำคัญกับเด็กและเยาวชน นั่นก็คือพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายอาญามาตรา 73 ซึ่งมีผลบังคับใช้ไปแล้วตั้งแต่วันที่ 8 พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะ โดยกฎหมายฉบับนี้ได้ปรับอายุขั้นต่ำในการรับโทษทางอาญาของเด็ก จากเดิม 10 ปีไปเป็น 12 ปี เด็กอายุต่ำกว่า 12 ปีทำความผิดยังถือว่าเป็นความผิด แต่กฎหมายกำหนดให้ใช้วิธีการในการคุ้มครองเด็กแทนการนำเด็กเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม โดยสรุปคือเด็กอายุต่ำกว่า 12 ปีกระทำความผิด พนักงานสอบสวนเนี่ยมีหน้าที่ในการที่จะส่งเด็กให้กับพนักงานเจ้าหน้าที่ตามกฎหมายว่าด้วยการคุ้มครองเด็ก เพื่อจะดำเนินการการคุ้มครองสวัสดิภาพตามกฎหมาย เรื่องของการคุ้มครองเด็กนะคะ แต่ถ้าเป็นเด็กอายุ 12 ถึง 18 ปี แล้วกระทำความผิดเนี่ย พนักงานสอบสวนก็จะมีการดำเนินการไปตาม เส้นทางในกระบวนการยุติธรรมปกติ ก็คืออาจจะพาเด็กไปที่ศาลนะคะ หรือส่งสถานพินิจนะคะ แล้วก็มีการดำเนินคดี มีการส่งศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชนเป็นต้นนะคะ เพื่อให้ได้รับการแก้ไขฟื้นฟู ซึ่งในวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดกันถึงเรื่องของแนวทางการคุ้มครองเด็ก แล้วก็การปฏิบัติต่อเด็กที่อายุต่ำกว่า 12 ปีนะคะ ที่กระทำความผิด โดยที่จะให้ความสำคัญกับต้นทางของกระบวนการยุติธรรม ก็คือในชั้นของตำรวจหรือว่าพนักงานสอบสวน ที่ว่าต้องเริ่มเรื่องของการ จับกุมนะคะ แล้วก็มีการดำเนินการที่ให้การคุ้มครองเด็กตามกฎหมายว่าด้วยการคุ้มครองเด็ก โดยที่ในส่วนของตัวมาตรา 73 ในกฎหมายฉบับนี้นะคะ ได้เขียนไว้ว่าเด็กที่อายุยังไม่เกิน 12 ปี กระทำการอันกฎหมายบัญญัติเป็นความผิด เด็กนั้นเนี่ยไม่ต้องรับโทษนะคะ แต่ว่าให้พนักงานสอบสวนเนี่ยส่งตัวเด็กตามวรรคหนึ่งเนี่ยให้พนักงานเจ้าหน้าที่ตามกฎหมายว่าด้วยการคุ้มครองเด็ก เพื่อดำเนินการคุ้มครองสวัสดิภาพตามกฎหมายว่าด้วยกันนั้น ซึ่งในส่วนของ วิธีการคุ้มครองเด็กที่พูดถึงเนี่ยนะคะ มันก็จะมีปรากฏอยู่ในระเบียบคณะกรรมการคุ้มครองเด็กแห่งชาติ ว่าด้วยการคุ้มครองสวัสดิภาพเด็กที่ต้องหาว่ากระทำการอันกฎหมายบัญญัติเป็นความผิด แต่ว่าอายุยังไม่ถึงเกณฑ์ต้องรับโทษทางอาญา พ.ศ. 2555 โดยในข้อ 5 เนี่ยได้เขียนไว้ว่า ในกรณีที่พนักงานสอบสวนได้รับตัวเด็กที่ต้องหาว่ากระทำการอันกฎหมายบัญญัติเป็นความผิด แต่อายุยังไม่ถึงเกณฑ์ต้องรับโทษทางอาญา ตามกฎหมายว่าด้วยศาลเยาวชนและครอบครัวและ ตามมาตรา 73 ของประมวลกฎหมายอาญาอย่างที่กล่าวไปแล้วนะคะ เมื่อได้รับตัวเด็กมาเนี่ย เพื่อทำการสอบสวนเนี่ย พนักงานสอบสวนจะต้องแจ้งให้พนักงานเจ้าหน้าที่ทราบก่อนที่จะมอบตัวเด็กให้กับผู้ปกครองนะคะ อันนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ ก็คือว่าเมื่อท่านได้เจอตัวเด็กอายุต่ำกว่า 12 ปีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการจับกุมหรือว่ามีการ แจ้งความไว้เนี่ยค่ะแล้วก็มีการนำตัวเด็กมาส่งที่สถานีตำรวจ ท่านจะต้องแจ้งให้พนักงานเจ้าหน้าที่ทราบก่อนที่จะมอบตัวเด็กให้อยู่ในความดูแลของผู้ปกครอง หรือถ้าหากว่าไม่มีผู้ปกครองหรือว่าไม่มีผู้ดูแลเด็กนะคะ ให้ท่านได้มอบตัวเด็กให้กับพนักงานเจ้าหน้าที่เพื่อดำเนินการสงเคราะห์หรือคุ้มครองสวัสดิภาพเด็กตามกฎหมายว่าด้วยการคุ้มครองเด็ก ซึ่งท่านอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ แล้วเจ้าเรื่องของการดูแลแก้ไขฟื้นฟูบำบัดพฤติกรรมที่เป็นปัญหาเนี่ย มันจะดำเนินการโดยใครอย่างไรนะคะ ก็ต้องขอเรียนว่าในส่วนของ การคุ้มครองเด็กเนี่ยได้เขียนไว้ในส่วนของระเบียบคณะกรรมการคุ้มครองเด็ก โดยกำหนดให้พนักงานเจ้าหน้าที่เนี่ยเรื่องของการคุ้มครองเด็กได้มีหน้าที่ในการทำการสืบเสาะพินิจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นถามเรื่องของปัจจัยเรื่องความสัมพันธ์ในครอบครัวเรื่องความเป็นอยู่เรื่องของการเลี้ยงดูอุปนิสัยของเด็กต่างๆนานาเนี่ยนะคะ แล้วก็ให้กำหนดแนวทางในการคุ้มครองสวัสดิภาพที่เหมาะสม ไม่ว่าจะเป็นการกำหนดให้ผู้ปกครองดูแลเด็กให้ดี ไม่ให้ไปกระทำความผิดอีกนะคะ ห้ามเด็กเข้าสถานที่ที่ไม่สมควรไป ให้เด็กได้รับการศึกษาที่เหมาะสมนะคะ ให้เด็กได้ทำกิจกรรมเพื่อพัฒนาตนเอง หรือว่าทั้งครอบครัวและตัวเด็กเองเนี่ยอาจจะต้องได้รับการบำบัดแก้ไขฟื้นฟูไปด้วย ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นหน้าที่ของพนักงานเจ้าหน้าที่ที่ทำหน้าที่ในการคุ้มครองเด็กนะคะ เพื่อให้มั่นใจได้ว่าเด็กถึงแม้อายุจะไม่ถึงเกณฑ์ต้องรับโทษทางอาญาก็ตามเนี่ย แต่เขาก็จะมีกระบวนการการที่จะป้องกันไม่ให้เขาเนี่ยไปกระทำความผิดซ้ำอีก โดยหน่วยงานที่อยู่ในส่วนของการคุ้มครองเด็กนะคะ แทนการเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม ซึ่งทั้งนี้หากว่า เราทุกๆคนนะคะ ต่างให้ความร่วมมือในการช่วยเหลือกันทั้งป้องกันไม่ให้เด็กอายุน้อยนะคะ เข้าสู่กระบวนการยุติธรรม โดยการที่ดูแลพฤติกรรมของเขานะคะ ไม่ให้มีปัญหา แล้วก็ เมื่อเขา หลงผิดก้าวพลาดไปแล้วเนี่ย ให้เขาได้รับโอกาสในการที่เขาจะได้รับการคุ้มครองสงเคราะห์ดูแล และก็แก้ไขฟื้นฟู เพื่อให้เขาสามารถที่จะกลับมาเป็นทรัพยากรที่สำคัญของประเทศไทยต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ